โอ้สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ปากช่องเขาใหญ่นะ มาจะมาเล่นน้ำพุ จะมาเล่นน้ำผุดพูดผิด แต่มาถึงฝนตกเรียบร้อยเลย อ่า พังหมดทุกอย่างเลย ฝนตกน้ำขุ่นหมดแล้วตอนนี้ น้ำน้ำขุ่นหมดเลย เซ็ง เดี๋ยวต้องไปหาที่อื่น เดี๋ยวต้องไปหาที่เที่ยวที่อื่น ขับรถมาจากบ้านตั้งสี่ชั่วโมง <laughs> โคตรเซ็งเลย ตอนแรกว่าจะมาอ่าพายเรือนะ จะมาพายเรือแล้วสรุป จบทุกอย่างเลยเขากลับกันหมดแล้ว ฝนก็ดันมาตกวันนี้ วันนี้วันเสาร์ คนก็หยุดกันเยอะด้วย คนก็มาเที่ยวกันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่า ไอ้มันขุ่นขนาดไหนนะ เดี๋ยวพาเดินไปดู เดินอยู่หลายรอบแล้ว <laughs> ขับรถมาตั้งสามสี่ชั่วโมงอ่ะ คิดดู โอ้ น้ำขุ่นหมดแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู นี่เห็นไหม เห็นน้ำข้างล่างไหม น้ำขุ่นหมดแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดู ซูมให้ดู เนี่ย เรียบร้อยเลย เล่นไม่ได้ มันชะดินลงมา มันชะดินลงมาหมดเลย ดิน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  แล้วป้าเมื่อกี้ป้าแกบอกว่าฝนก็เพิ่งตกวันนี้วันแรก <laughs> ต้องไปหาที่เที่ยวที่อื่น เพราะว่าไม่ได้เอาผ้ามาด้วยตอนแรก ไม่ได้คิดจะค้างคืนเลย จะมาเล่นน้ำที่นี่แล้วก็จะกลับกรุงเทพเลย <laughs> แต่มาถึงผิดแผนหมดแล้วตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมงสิบห้าแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน อันดับแรก เดี๋ยวไปไปหาข้าวกินก่อนหิวมากเลย พรุ่งนี้เขาเปิดใหม่เก้าโมง เก้าโมงถึง อ่า เก้าโมงถึงสี่โมงนะที่เนี่ย ที่เขาเปิดให้เล่นกันนะนะ ที่บ่อน้ำผุดเนี่ยนะ มีสะพานพายเรือคายักด้วย เซ็งเลย โคตรเซ็งเลย นี่ อ่า เราออกมาจากซอยน้ำผุดเมื่อกี้อ่ะ มันจะมีร้าน นี่สั่งมาทั้งหมดสี่อย่างนะ เดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้ต้มไก่บ้านนะ นี่ต้มไก่บ้านอันนี้ร้อย ร้อยห้าสิบนะ อันนี้ตำข้าวโพดประมาณหกเจ็ดสิบนี่แหละ แล้วก็คอหมูย่างอันนี้ อ่า ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่นี่แหละ ก็อันนี้ตำโคราชนะ นี่ต้ม อันนี้ต้มไก่บ้านนะ ต้มไก่บ้านเดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน อืม อร่อยดีนะ เป็นแนวต้มแซ่บ อืม อร่อยอยู่ อืม อร่อยเลยแหละ นี่ตำไทยไข่เค็ม ตำไทยไข่เค็ม หวาน น้ำจิ้มคอหมูย่างไม่ค่อยอร่อย
ไม่รู้เป็นน้ำจิ้มอะไร น่าจะเป็นน้ำจิ้มบ้านเขา ใส่อะไรเสร็จแล้ว
A few moments later.
เมื่อกี้กินข้าว เสร็จแล้วเมื่อกี้ร้าน ร้านภูมิศรีสาขาสองอะไรสักอย่างนี่แหละ อร่อยอยู่แต่ไม่ได้อร่อยทุกอย่างนะ แล้วก็เลยมานิดนึงเนี่ยมันจะเป็นที่ หลวง ปู่ทวดเขาใหญ่นะใหญ่ที่สุดในโลกเลยดู โคตรใหญ่เลยดูข้างหลัง เดี๋ยวเดินเข้าไปทำบุญกันแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันข้างใน ตอนนี้จะบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน แต่คนก็ มากันเรื่อยๆนะ คนก็ใช้ได้อยู่ ข้างหน้าก็จะมีเป็น อ่าเขาจะขาย นี่ ขายเป็นพวก ชุด ขายชุดขายของสองฝั่งเลยนะซ้ายกับขวานะ อันนี้เราเดินฝั่งขวานะ ฝั่งขวาขวางขวา เนี่ยเป็นชุดแบบนี้เลย เป็น ของแบบ พื้นบ้านของในพื้นที่ แล้วก็เดี๋ยวเดินลอดท้องช้างไป ลอดท้องช้างเผือกคชสารเผือกเพศเมีย ถ้าเพศผู้ฝั่งโน้นนะ ก็คือจะเป็นสองฝั่ง เขาบอกว่าตั้งนะโมสามจบปุ๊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 บแล้วก็ ท่องอันนี้นะ เดี๋ยวเราท่องแล้วเราจะเดินเข้าไป อืมนี่ เนี่ยถ้าเอารถมาจอดข้างในก็ได้นะที่จริงเนี่ย จอดรถข้างใน เมื่อกี้เราจอดเราจอดข้างนอกเลยนะ เดินมาใช้ได้อยู่นะจากไอ้ที่เราจอดรถข้างนอกเมื่อกี้ เออถ้ารู้งี้เอามาจอดในนี้ก็ได้แต่ในนี้มันร้อนนะเมื่อกี้เราจอดตรงโน้นใต้ร่มไม้ นี่ตรงนี้จะเป็นไอ้ไข่เขาใหญ่ ไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่มีพระพิฆเนศด้วยนะตรงโน้นน่ะ ใครที่ว่านับถือพระพิฆเนศ อยู่ฝั่งฝั่งโน้นเลย โอ้มีรังผึ้งด้วยข้างบน มีรังผึ้งอยู่ที่อ่าจักรแร้ฝั่งขวาของหลวงหลวงปู่ทวดนะ รังผึ้งรังผึ้งผึ้งใหญ่มากเลยเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผึ้งอยู่ตรงนั้น <laughs> มีรังผึ้งอยู่ซูมหน่อยดิซูมได้ไหม เออดำดำอ่ะ <laughs> ผึ้งผึ้งผึ้งเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันดีกว่า นี่ก็ไอตีอันนี้ด้วย เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน
ไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อทวด
เขาบอกว่าหน้าตักหนึ่งร้อยหก
กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับองค์หลวงพ่อทวด
หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร
จะใช้เป็นชุดบูชาด้านหน้านี้นะคะ ชุดบูชาองค์หลวงพ่อทวดจะเป็น
ไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะร้อยไม่น่าจะเมตรกว่านะ
ให้กับองค์พระหลวงพ่อทวด
นี่
องค์ที่ใหญ่ที่สุดในทุกองค์นี้นะคะ
พวงมาลัยหนึ่งอัน
องค์พระหลวงพ่อทวดองค์นี้ท่านยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ
แล้วก็ธูปกับทอง
ยังขาดหัวใจในองค์พระท่านค่ะ ตามประเพณีไทยแล้ว
นี่
การสร้างพระสงฆ์อง้ค์ใหญ่นี้ร่วมกันสร้างพระยี่พ่อ
ได้มาแล ว เออเมื่อกี้คนไม่ไม่มีเท่าไหร่นะแต่
ร่วมหล่อหัวใจให้แม
พอเราเข้ามาเนี่ย เหมือน่เขาเข้ามาพร้อมกันเลย
จารึกชื่อแทนค
คนเยุอะแล้วตอนนี้
ณ จารึกนามกันนะคะ ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับก็เรียนเชิญมาร่วมบุญใหญ่ร่วม ทองบรรจุหัวใจให้กับหลวงพ่อทวดค่ะ
กลับลงไป
ร่วมบุญให้กับท่านเป็นที่ระลึกนะคะ
เดี๋ยวเราเอาไปปิดทองก่อนมา
ถวายให้กับองค์พระหลวงพ่อทวด
เดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อนลูกนิมิต
ยังขาดหัวใจในองค์พระสงฆ์องค์ใหญ่นี้ จะต้องมีพิธีบรรจุหัวใจเป็นพิธีสุดท้ายนะคะ
เข้าไปแล้วแล้วมาติดหลวงปู่ทวด
องค์พระท่านจึงจะสำเร็จสมบูรณ์สมความปรารถนาค่ะ ร่วมกันสร้างพระยี่พ่อ ร่วมหล่อหัวใจให้แม
โอเคเรียบ่ร้อย
จารึกชื่อแทนคุณจารึกนามสกุล
เรียบร้อยแล้ว คนเยอะมากเลย
ก็จะได้ถูกจารึกเอาไว้ในหัวใจองค์พระหลวงพ่อทวดค่ะ
เดี๋ยวเราตีอันนี้ดีกว่าเขาเรียกว่า
มาร่วมกันสร้างองค์พระหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่องค์นี้
อะไรนะโพนเออไม่ใช่โพนเขาเรียกอะไรว่า
ให้ท่านมีหัวใจที่สำเร็จสมบูรณ์ร่วมกันที่ท่านจะเดินทางกลับก็เรียนเชิญมาร่วมบุญใหญ่ร่วมกันนะคะ
เขาเรียกข้องข้องข้อง เราจะมาตีอันนี้กัน นี่โคตรใหญ่เลย เขาบอกให้ตีเฉียดเฉียดเวลาตี บึ้ย โดนหน้าแข้ง ตัวเอง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตีอีกอันหนึ่ง พอเราตีอันนี้เสร็จเราก็จะตีอีกอันหนึ่งนี่อันนี้เราจะตีอันนี้ <laughs> มา เราจะตีอันนี้กัน ไปแล้วสามหนึ่งสามที่ เอออากาศร้อน เดี๋ยว ว่าจะกลับไปแวะที่น้ำตก
กราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดเสร็จแล้วเรียนเชิญด้านนี้นะคะ
ไม่ทันแล้ว แวะที่น้ำตกไม่ได้แล้วเพราะเขาปิดสี่โมงครึ่งเองนะที่น้ำตกอ่ะ ไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในสวน มันจะมีสนามเด็กเล่นข้างในเป็นแบบสวนก็เรียกสวนสัปปายะ กาแฟสดสวนสวยบรรยากาศดีข้างใน จืบเข้าไปในนี่แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างในด้วย นี่ นี่ห้องน้ำอยู่ข้างในตรงนี้ ตรงนี้มีน้องหมูด้วย ให้กินนมให้กินนมอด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  อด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  เออ
เก็บแล้วพี่
สองสี่หกเจ็ด
เก็บแล้วมันเละหมดเลยมันลงไม่ได้
อ๋อ ฝนใช่ไหมครับ
โอ้โหพี่เอ้ย
ได้เห็นเขาบอกว่าฝนตกวันนี้วันแรกครับ
มาตอนมันตกนะพี่จะตกใจแบบ ต้นต้นไม้เต็นท์ใหญ่นี่หักพังหมดอ่ะ
<laughs> ผม หักพังหมดเลยครับโอ้
ระเนระนาดเลย
ผมมาจากกรุงเทพมาถึงจะมาเล่นน้ำที่น้ำผุดตรงเนี้ย ตกลงน้ำมันข้นหมดแล้วน้ำมันขุ่นหมดแล้ว
ครับ โอ้ยพี่เอ๋ย
โอ้
ทั้งฟ้าทั้งลมทั้งฝน ฟ้าฟ้ากับลมมันหนักเลย
<laughs> อ๋อครับเสียดายมากเลยผมมาว่าจะมาเล่นน้ำด้วย
สวนสัตว์ไอ้โบนัสซ่าตรงเนี้ยสามโลพอฝนตกปุ๊บเขาเขาปิดเลย
อ๋อเขาปิดเลยเหรอครับมัน
ใช่ครับมันเปิดไม่ได้น่าจะต้องมีอะไรพังเหมือนพวกผมนี่แหละ
อ๋อ
เต็นท์เติมต้นไม้พังหมด
<laughs> เสียดาย
อย่างแรงเลยครับ
มาวันนี้
พี่ก็ลูกค้ากำลังมาป้อนกำลังไหลเลย
<laughs> ใช่ครับ
ฝนตกปุ๊บกลับขึ้นรถแทบไม่ทันเปียกหมดเลย
แต่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมพี่ในนี้
ประมาณเรื่อยๆอยู่ครับแต่มันลงไม่ได้มันเละ
อ๋อแล้ววันปกติอ่ะพี่มาไหม
มาทุกวันครับ
อ๋อมาทุกวันอยู่แล้วแล้ววันปกติคนก็เยอะไหม
ก็พอมีครับแต่ไม่เยอะ
พอมีใช่ไหมแต่ไม่ได้เยอะเหมือนเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ตอนนี้กำลังไหลเลย
อ๋อ <laughs> เสียเสียดาย <laughs> อ๋อมีมีแพะมีแกะด้วย พี่เขาบอกว่าโอ้ตกแบบระเนระนาดหมดเลยนะฝน ฝนตกแล้ว สวนสัตว์ไอ้ตรงนั้นก็ปิดซะแล้ว โอ้ทางเข้าทางเข้าทางเข้าบรรยากาศดีมากเลย โกโก้ เข้าไปข้างในกัน วู้ อากาศสดชื่น โคตรเย็นเลยดูใบอันนี้ใหญ่มากเลยนะ อันนี้ใบบอนใบบอนใบบอน เออหัวบอลหัวบอล อู้ยสุดยอดเลยในนี้ อ่า อืม อากาศบริสุทธิ์ ผุดผ่อง ฮ่าฮ่าโอ้มีบ่อน้ำด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปอย่างไหน โอ้สุดยอดเลยในนี้ มีบ้านอยู่ตรงนี้นะ โอ้ตรงนี้มีบ่ออะไรไม่รู้ นี่ เนี่ยเดี๋ยวถ้าเดินไปมันเลอะมันเป็นดินแดง นี่ตรงนี้เป็นกระเพาะอะไรไม่รู้ เพาะต้นไม้อ๋อเนี่ย เนี่ยห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเฉพาะเจ้าหน้าที่ เนี่ยสวยมากเลยดู นี่ตรงนี้เขาขายอันนี้ นี่ ตรงนี้เขามีขายต้นตะบองเพชรด้วยมีกระถางขายด้วยนี่ เนี่ยในนี้ อู้มีต้นตะบองเพชรเยอะเลยในนี้ นี่นี่เขาขายอยู่
ไปดูไปชมด้านในได้นะคะ
<laughs> ครับพี่ มีของขวัญแจกฟรีแกตตัดแกตตัด นี่ไง โอ้มีเยอะเลยนะข้างในอ่ะ อ่าเดินออกมาใหม่อีกแล้ว ข้างในจะเป็นสวนสนามเด็กเล่น นี่เมื่อกี้เราเดินไปข้างหลังแล้วเดินกลับไปอันนี้เราเดิน มาทางนี้แล้ว อู้นี่ บรรยากาศดี นี่เป็นของเด็กเล่นหมดเลย ยื้อยื้อยื้อ อ๋อแล้วไหนมีที่ปีนด้วยที่ปีนก็ปักธงไว้ด้วยตรงนั้น บรรยากาศดีนี่ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะ คาเฟ่คาเฟ่ตรงนี้ มานั่งกินกับไอ้กาแฟมานั่งกินไอ้นี่ได้เนี่ย มีน้ำแข็งใสด้วย นี่อันนี้น่ากินมากเลยอันนี้ เป็นซุ้มอ่าอันนี้รอดรอดไปได้ เปียกแต่ว่า ดู โคตรร่มรื่นเลยในนี้ได้มานั่งแล้วปลูกเปลนะ เอาเปลมาผูกแล้วก็นอนหลับ <laughs> แสดงว่าฝนตกหนักมากเลยที่นี่ นึกภาพออกเลยที่พี่แกบอกว่าถล่มหมดเลยเต็นท์กี่หลังกี่หลัง ถล่มหมดเลยถล่มหมดเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไป อันไหน หาก่อนเดี๋ยวว่าจะไปแวะตรงไหนอีก นี่ตอนนี้สี่โมง <laughs> เรากลับมาที่น้ำน้ำผุดธรรมชาติอีกแล้วจะมาดูว่าน้ำมันใสหรือยัง แดดดีแล้ว โอ้ยยังไม่ใสเลยยังขุ่นๆอยู่เลย นี่เห็นปะ ยังขุ่นอยู่เลย แต่ว่ามีเด็กมาเล่นเยอะเลยนะนี่ขนาดผ่านไปสามชั่วโมงแล้วยังขุ่นอยู่เลยนะ โอ้ เพราะตอนเรามาบ่ายโมงมันก็ขุ่นแบบนี้นะ เออว่ะต้องพรุ่งนี้ ต้องพรุ่งนี้อย่างเดียวเลย แต่คนมาเล่นกันเยอะมากเลยนะ ขนาดน้ำมันขุ่นนะ เขาปิดสี่โมงครึ่งอันนี้สี่โมงตรงแล้ว เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดู ไปดูกันข้างล่าง โอ้คนเล่นอยู่เยอะมากเลย ให้ดูบรรยากาศ นี่ เออ ไม่ได้เอาผ้ามาจะนอนค้างคืนที่นี่ก็ไม่ได้เอา ตอนแรกนึกว่าจะได้มาเล่น โน่นดู คนเล่นกันอยู่ตรงโน้น นี้เรือคายัดนะ ที่เราจะมา จะมาพายกันที่จริงเราจะพายเรือคายัดรอบเนี้ย ชั่วโมงหนึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่เด็กก็เล่นกันได้นะ <laughs> สนุกนะเด็กเนี่ย โอ้ดีคือเราเอาเสื่อมาแล้วแหละตอนแรกอะ เห็นไหมนั่งเรานั่งนั่งแถวนั้นได้ที่จริงบรรยากาศคือบรรยากาศโคตรดีเลยนะที่เนี่ยเพราะว่าต้นไม้มันเป็นต้นไม้ใหญ่ด้วยมันอุดมสมบูรณ์ มันไม่ร้อน จะเดินขึ้นไปดูข้างบนหน่อยสิ นี่คนทยอยกลับกันแล้วเพราะว่ามันปิดสี่โมงครึ่ง นี่ ตรงนี้ก็ทำเป็นฝายกั้นน้ำไว้นะ อ๋อสุดแค่ตรงนี้แล้วนะ เนี่ยสุดแค่ตรงนี้ มันใสนะแต่ว่ามันไม่ได้ใสมาก เดี๋ยวดู ระวังไฟฟ้าช็อต เออนี่ตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยโคตรใสเลย เอออันนี้อันนี้ใสมากเลยนะอันนี้ใสจริง โคตรใสเลย แต่เล่นไม่ได้ ห้ามลงเล่นน้ำบ่อนี้ เดี๋ยวไฟจะช็อตก็บอก เดี๋ยวเราเดินกลับกัน แต่ถ้าเล่นก็เล่นได้นั่นแหละ เออ น้ำมันก็ ใสไหมมันก็ มันก็ใสแล้วมันก็ดีกว่าตอนแรกอ่ะ มันดีกว่าตอนที่ฝนตกอ่ะ น้ำสะอาดกว่าที่ ที่น้ำตกไทรโยคนะ ที่เราไปนั่งรถไฟไปวันก่อนอ่ะ เนี่ยดู เห็นไหม บรรยากาศดี ร่มรื่น สาเอาเสื้อผ้าเอามา ว่าจะโดดน้ำให้หายร้อนหน่อย ไม่เป็นไร มาดูบรรยากาศไว้ก่อน เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยววันอื่นมาใหม่ ไม่เป็นไร เสาร์อาทิตย์ขับรถมา แป๊บเดียวไม่นาน สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงเองขับรถ <laughs> นี่บางคนเขาก็เพิ่งมากันนะ นี่มันมีตัวนี้ด้วยนะ ก็บอกที่นี่มันป่าอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เขาเรียกตัวอะไรแล้วว่า นี่นี่ นี่ก็ทำรูปปั้นไว้เห็นไหม นี่นี่ตัวเนี้ย เหมือนกิ้งก่าอะไรไม่รู้เขาเรียก แต่เราจะเห็นตอนเราไป ไปไอเนี้ย เรือคายักเนี่ย เราพายรอบนี้ ป้าแต่วันที่ฝนไม่ตกอ่ะ มันมันใสกว่านี้เยอะไหม
ถ้าเช้าจะใส แต่ถ้าคนเล่นเยอะก็จะขุ่นแบบนี้
ใส อ๋อก็คือถ้าคนเล่นมันก็ขุ่นเหมือนข้างบนใช่ไหม
อ่าใช่เพราะว่าข้างใต้มันเป็นดิน
เป็นดินอ๋อ
อ่า
ก็คือคือถ้า
ถ้าถ้ามาถ้ามาแต่เช้าจะต้องมาแต่เช้าเลยแปดโมงครึ่งคือคนยังไม่เล่นนน้ำจะใสแจ๋วเลย
ผมเดิน อ๋อ อ๋อ ครับ แต่ว่าไอ้ที่ว่าฝายข้างบนที่เขากั้นไว้ที่ว่าเขาเล่นกันเยอะๆข้างบนอ่ะ
ที่กั้นไว้นี่คือน้ำน้ำผุดธรรมชาติ น้ำมันขึ้นที่ว่าไม่ให้คนเล่นนี่คือเขาจะสูบไปทำประปาหมู่บ้านเขาไม่ให้คนเล่น
อ๋อ อ๋อ ไอ้ที่ว่าระวังไฟช็อตตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะมีตัวตัวปั๊มน้ำ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็บ่อที่สองเล่นได้
บ่อที่สองเล่นอ๋อ
อ่าแต่บ่อที่สองนี่จะลึกหน่อยสำหรับคนว่ายน้ำแข็ง
อ๋อครับ
มันจะลึกสองเมตร
แต่ว่ามันก็ใสแค่นั้น พอคนเล่นมันก็ขุ่นๆนิดนึง
ใสอ่าก็อ่าอาจจะใสสองสองบ่อแรกแล้วบ่อต่อไปก็จะขุ่น
อ๋อ แล้วไอ้ไอ้ในนี้ก็ให้เล่นไหม ในนี้ก็เล่น
ตรงนี้เป็นที่พายเรือจะไม่เล่นแต่วันนี้ไม่มีพายเรือก็เลยอนุญาต
พายเรืออย่างเดียว เออฝนตกอ๋อ
อ่า ก็เลยอนุญาตให้มาฝั่งนี้ได้
อ๋อ
ธรรมดาฝั่งนี้จะคนเล่นไม่ได้ เพราะว่าพายเรือไม่ได้เดี๋ยวชนกัน
อ๋อครับ โอเค ขอบคุณมากครับว่า
พรุ่งนี้แปดโมงครึ่งเปิดเก้าโมงพายเรือ
<laughs> กลับกรุงเทพแล้ววันนี้
อ๋อ
<laughs> อ่า ก็แสดงว่าน้ำมันก็ ประมาณนั้นเวลาคนเล่นน่ะ น้ำมันก็จะ สีประมาณนั้นแหละ แต่มันก็ใสอยู่นะ เออ ใสอยู่ แล้วก็ ป้าเขาบอกว่าเมื่อกี้ที่ว่าบ่อข้างบนที่เป็นน้ำใสๆอันนั้นอ่ะเขาสูบไปใช้ในหมู่บ้านด้วยนะ เออเขาสูบแบบเข้าในหมู่บ้านที่นี่ เออผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เพราะน้ำมันสะอาดมากเลยนะโคตรใสใสกิ๊บเมื่อกี้ เทไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้แวะ ตรงไหนไหม ถ้าได้แวะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูโอ้เสียดายมากเลยแต่ว่านี้เสียใจมากเลย โคตรเสียใจเลยจะมาจะมาพายเรือ มาพายเรือคายัก โอเคไป นี่ กลับมาถึงกรุงเทพแล้ว อ่าหกโมงครึ่งจากไอ้เขาใหญ่เมื่อกี้นะ แล้ว <laughs> ไม่ได้แวะไหนเลยเดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวมาซื้อไอ้นี่ให้หลานของขวัญวันเกิด ซื้อป๊อปมาร์ทนี่ต้องต่อแถว โหเมื่อวานคนเป็นพันเลยนะ เมื่อวานที่สาขาแฟชั่นนี่แหละข้างบ้านเนี่ย คนล้นเลย อู้ดูดูคนคนคน คนโคตรเยอะเลย นี่เมื่อกี้เราได้มาแล้วสามตัว นี่ แล้วเราก็ไปซื้ออันนี้มาอันละร้อยเก้าสิบบาท มันคล้องกุญแจได้ มันทำเป็นพวงกุญแจได้ แล้วเอาตุ๊กตาไว้ข้างใน เนี่ย ตัวละสามร้อยกว่าบาท นี่ เฮ้ <coughs> นี่มากินข้าว แล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านเดี๋ยวไปแก้ตัวใหม่ที่เขาใหญ่ เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกซะก่อนนะ เดี๋ยวถ้าไปที่ไหนอีกเดี๋ยวถ่ายดู ก็คลิปนี้ลากันไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ถูกใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย